ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว TikTok ครับสวัสดีครับ นี่คืออัปเดตลูกไอ้นอชอหลังจากที่ผมทา ทายายาที่ทำขึ้นเองนะครับทำจาก ทำจากมาดนะครับ หรือผงสุพรรณนะครับ นี่ครับ ที่ว่าทาที่มันเต็มหน้านะครับ ตอนนี้หงอนก็อะไรก็คือหลุดแล้วหลุดแต่ว่าหงอนนี่ยังหลุดไม่หมดนะครับนี่ครับ ตรงท้ายก็หมดแล้วตรงนี้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้หมดแล้วนี่อยู่แต่หงอนกับขอบตาก็หลุดหมดแล้วครับนะครับเห็นไหมเป็นรอยอยู่นะครับ นี่วันเดียวนะครับนี่วันเดียว นะครับใต้คางก็ไม่มีละนี่ใต้คางก็หลุดหมดแล้ว ครับ นะครับฝั่งนี้ก็นะครับตรงขอบตาตรงอะไรก็นะครับ ก็หลุดหมดแล้วเหมือนกันครับ ครับ เป็นลูกเจ้านอชอนะครับ ที่นำเข้าจากซุ้มคิงโพดำนะครับ ทำเอามาทำสายนะครับ นี่ครับ ผงสุพรรณกับ น้ำมันมะพร้าวนะครับ ที่ขูดเอาตอนที่เราผ่าแล้วมันก็จะมีมันมีจาวมันนะครับ หรือว่าทางใต้เขาเรียกว่ากระพวมมันครับ เอากระพวมออกแล้วก็ขูดเอาตรงเยื่อเยื่อที่มันติดนะครับ เอามาผสมกันครับ แล้วก็จะ ผสมแค่สองอย่างนะครับ แค่ มาดหรือว่าผงสุพรรณกับ น้ำมันมะมะพร้าวนะครับ มันจะช่วยทำให้แผลชื้น แล้วก็ผงสุพรรณจะเป็นตัวกัดกากนะครับ นี่หายเร็วครับ เหมือนเหมือน ยาที่เราเคยซื้อในตลาดนะครับ มันก็จะมีเขาก็จะผสมผงสุพรรณนะครับ ลองดมกลิ่นดูมันจะคล้ายๆกันนะครับ ครับ นี่ครับวันเดียวนะครับ วันเดียว วันก็คืนนึงครับ นี่ ครับ ขอบตาก็หลุดแล้วครับ ครับผมครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอาการให้ดูเรื่อยๆครับเราจะใช้เวลากี่วันจะหายนะครับ แต่ผมใช้มานี่อย่างนี้กากอย่างนี้แค่นี้ไม่น่าจะเกินสองอาทิตย์นะครับ แต่ให้หายสนิทก็คือ ถ้ากินยาก็เป็นเดือนนะครับทำให้น้ำยาบางตัวทำให้ขนหล่นนะครับ ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ